ผมรู้สึกว่าตั้งแต่รักษาก็อาการปวดผมก็รู้สึกเบาลง บุคลิกดีขึ้นเลยไหล่สองข้างผมนี้เอียงไม่เท่ากันนะครับก็เริ่มกลับมาเท่ากันมั่งนะครับแล้วก็ มีท่าออกกำลังกายใหม่ๆแปลกๆว่าแบบเยอะๆเต็มที่เลยไปทำให้ ผมได้ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็จัดบุคลิกไปตัวไปด้วยครับ ผมเป็นกระดูกสันหลังคดนะครับ รู้ว่ามีอาการนี้จาก แม่น่าจะสังเกตประมาณว่าบ่าสองข้างไม่เท่ากันนะครับ เลยลองพาไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลมั้งครับ ดูรู้เลยว่ากระดูกสันหลังคดครับ ตั้งแต่รู้ตัวก็ประมาณ2ปีแล้วครับ ก่อนหน้านี้มีการปวดหลังบ่อยๆรู้สึกหนักที่บ่ามากครับ อาจจะเพราะว่านั่งท่าค่อยถูกมั้งครับ ผมเป็นคนหลับยากครับ แล้วก็ นอนหลับผมนอนดึกนอนเช้าเลยครับเรียกว่าแบบพอตื่นขึ้นมาแล้วทำให้แบบ ไม่ค่อยรู้สึกแบบสดใสหรือตื่นทีมันก็บ่ายแล้วครับเลยไม่ค่อยทำอะไร ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็อารมณ์ก็ ขึ้นขึ้นลงลงเลยครับ พอนอนดึกนอนไม่พอ ก็เคยรักษาเรียกว่าจัดกระดูกมั้งครับ ตอนนั้นเรียกว่า มีดึงหลังกับจัดกระดูกครับก็ ผมก็ทำนานอยู่ทำเฉยๆแล้วแบบก็ไม่รู้สึกอะไรดีขึ้นเลยครับ ก็ที่นี่มีการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่รักษาก็อาการปวดผมก็รู้สึกเบาลง บุคลิกดีขึ้นเลยไหล่สองข้างผมนี้เอียงไม่เท่ากันนะครับแล้วก็เริ่มกลับมาเท่ากันมั่งนะครับ แล้วก็ มีท่าออกกำลังกายใหม่ๆแปลกๆว่าแบบเยอะๆเต็มที่เลยไปทำให้ ผมได้ออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็จัดบุคลิกไปตัวไปด้วยครับ หลับง่ายขึ้น เร็วขึ้นเกือบเท่าตัวเลยครับ ก็เรียกว่านอนไวขึ้นก็เลยตื่นไวขึ้นบ้าง ทำให้แบบ รู้สึกเต็มอิ่มมีพลังงานเลยนะครับ ส่วนอารมณ์ก็ ใจเย็นมาลงนิดนึงเพราะได้นอนเต็มที่มั้งครับ ก็พวกคนที่มีอาการคล้ายผมหรือเป็นแบบผมเลย ผมก็อยากให้ลองมาดูมารักษาก่อนได้นะครับ ไม่งั้นตอนแก่หลังค่อมนะครับพอผมลองรักษาแล้วที่นี่ก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ